สวัสดีครับ เบิร์ด เสกฟาร์มเกษตร หลังบ้านนะครับ วันนี้ ก็ต้อง ขอกล่าวว่าสวัสดีปีใหม่ หกสี่ครับ สองมกราคมสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้จะพา ท่านผู้ติดตาม นะฮะ มาเปลี่ยนน้ำบ่อปลาสลิดกันครับ ก็ จะมาลองดูว่า ปลาสลิดของเรานั้น ตัวขนาดไหนแล้วครับ เลี้ยงแบบ ตามมีตามเกิดครับ <laughs> ทีแรกก็ให้ อาหารลูกอ๊อด นะ แล้วก็โตมาหน่อยก็ให้อาหารปลาดุก แต่มันกินไม่ค่อยได้เพราะเม็ดมันใหญ่ แล้วก็ อาหารปลาดุกทำให้น้ำเสียครับน้ำ น้ำนี่แดงออกสีน้ำตาลแดงนะครับ ก็คิดว่าคงจะตายไปหลายตัว ช่วงหลังก็เลย เพาะแหนเป็ด เพาะแหนเป็ดเอาให้เขากินนะครับก็ให้กินบ้างไม่ให้กินบ้างครับแล้วแต่จะจะมีจังหวะเวลา นะครับแล้วก็แหนเป็ดมันโตไม่ทันด้วย ก็ไม่รู้เหลือกี่ตัวนะครับเดี๋ยววันนี้เรา จะมาดูดน้ำออกแล้วก็ ลอง เปลี่ยนถ่ายน้ำดูนะครับจับปลามาดูด้วย ก็เลี้ยงมาก็ถึงวันนี้ก็ประมาณ หกเดือนหกเดือนกว่าครับ หกเดือนกว่ากว่านี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดู อุปกรณ์แล้วก็ดูสภาพบ่อในตอนนี้นะครับ แต่ก่อนนี้บ่อบ่อตบไอ้ผักตบชวานี่เต็มเลยนี่เอาออกไปบางส่วนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับ สภาพบ่อของเรานะครับ จะสังเกตเห็นว่าน้ำนี่จะเป็นสีน้ำตาลแดงเลย เลี้ยงช่วง ก่อนหน้าฝนนิดนึงนะครับแล้วก็พอช่วงฝนตกมาก็ ใช้น้ำฝนนะครับ นะครับ ไหลตามรางมาแล้วก็ ให้มันไหลล้นออกจงรูระบายนะครับ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำนะครับ หกเดือนกว่าครับ ไม่รู้เหลือกี่ตัวนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็ชมสภาพบ่อไปก่อนนะครับ บ่อไม่ใหญ่นะครับบ่อบ่อ ขนาดน่าจะประมาณสามเมตร สามเมตรคูณสองเมตรประมาณนี้นะครับ วันก่อนก็เห็นปลานิล ลอยคอตายครับ น้ำเสีย นี่ก็เพิ่งจะเตรียมอุปกรณ์การดูดครับเป็นปั๊มเก่า นะครับ ผู้ชมของเรา แต่หม้อนี้ก็จะมี ปลากระโดดบ้างนะมันฮุบ นะฮะ แต่ไม่รู้เหลือเหลือเท่าไหร่นะ กบที่ อยู่ฝั่งโน้นก็ตอนนี้เลิกเลี้ยงกบแล้วครับ เพราะว่า เวลาทำกินมัน ทำยาก นะครับก็เลยเอามาปล่อยบ่อนี้ เหลืออยู่ประมาณหกเจ็ดตัวกบเอามาปล่อยบ่อนี้หมดเลย ให้อยู่กับปลาสลิดนี่นะครับ แต่ที่ปล่อยมันก็จะมีปลาสลิดนะครับแล้วก็มีปลานิลที่เขา แถมมาให้นะครับปลานิลนี่คงจะตายกันหมดครับ โอเคครับเดี๋ยวมาทำการวิทย์ ทดลองเครื่อง ดูดน้ำเก่าครับเป็นเครื่องปั๊มน้ำเก่านะครับจะเอามาดูดน้ำนะครับ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ดำเนินการดูดแล้วครับ โดยปั๊มน้ำเก่า เดี๋ยวสักพักมาดู ตอนนี้ใกล้จะแห้งแล้ว จากรอยระดับน้ำก็ โดดไปเยอะอยู่ ส่วนตัวนี้ ตายแล้วครับ มันมาอุดท่อน้ำ กำลังจะตายคงไม่รอดหรอก ตัวเล็กครับ ตัวเล็กนิดเดียว ปล่อยคืนก็ไม่รอดแล้ว ตอนนี้ก็ ดูดน้ำ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจากระดับน้ำแล้วก็ ลึกพอควรนะน้ำดำปิดปีเลย ตอนนี้ ปิดปั๊มไปแล้วเพราะว่า ดูดได้แค่นี้ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะเหลือปลากี่ตัว เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องเดี๋ยวเอาผักตบชวาออกก่อนนะครับ มุมไหนดีเนาะ
เอาลง นั่งใกล้ มันประมาณ
ปลาเยอะมากเลยครับตอนนี้ เดินไปทางไหนก็เหยียบแต่ปลาครับ เหยียบแต่วิญญาณปลาครับตอนนี้ หกเดือนกว่าครับ ไม่เคยล้างครับ ตอนนี้
เออไม่ต้องวุ่นเฟมานี
จะมีเปลือกหอยด้วยครับต้องระวัง
่
รู้สึกว่าหอยเราจะตายหมดแล้ว โอ้โห มะพร้าวไม่ย่อยสลายแล้ว มีแต่อะไรไม่รู้ครับ น่าจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า ให้อาหารตามมีตามเกิดนะครับ ให้บ้างไม่ให้บ้าง ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง ตอนนี้ เจอแต่กบ เจอแต่กบยักษ์ กินปลาหมดแล้ว น่าจะเสร็จเจ้ากบไปหมดแล้วครับปลาของเรา ยังพอมีปลาอยู่ หายไม่หมด นะครับ ก็ยังพอมีปลาอยู่นะครับ เดี๋ยววิดน้ำออกอีกสักหน่อย หลบนะให้มันหลบก่อนเดี๋ยวมันจะตาย
เอาลงดิ
ซะก่อน
ตายจริงแหละตายเลยเนี่ย
หลบก่อน
จะไปจะเรือทั้งหมดแหละปลาแต่มันไม่โต
มันจะตายหมดแล้วเนี่ย เรากำลังมาอีกไป
ตักสัตว์ออกเร็วๆจะได้ปั๊มน้ำใส่
ครับตอนนี้ก็วิทย์ไปบางส่วนครับเดี๋ยว จะมาให้ดูปลาก่อนครับ นี่ครับ ปลาเรา ใช้หกเดือนก็ก็โตกว่า
เอาเอา
รอบที่แล้ว
วางวางเร็วเร็ว จะตายหมดแล้วนะ แล้วจะไปเอาสายปั๊มเขา
แต่ปลานิล ไม่โตครับปลานิลแคะแก่น ปลาสลิดก็ ก็ ก็โตอยู่ครับแต่ว่า ไม่โตมากเท่าไหร่เพราะว่า ให้อาหารแบบ ตามมีตามเกิด ก็ถือว่า โอเคนะครับที่แรก เห็นเงียบๆนึกว่าไม่มีปลาเลย
จะตายหมด
ยังอยู่
เอากระมังวางเร็ว จะตาย
ปลานิลไม่โตครับปลานิล ตอนนี้จับปลานิลกับ ปลาหมอพอดีตอนนั้น ไม่เอาปลาหมอมาปล่อย เดี๋ยวมันจะกินปลาสลิดหมด ส่วนปลาสลิดก็โตขึ้นนะครับใช้ ใหญ่ขึ้นอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาด บ่อปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวปลามันจะตายหมด โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ